เฮ้รู้เลยไหม มันจะมีอยู่คนหนึ่ง ชอบทำตัวเหมือนผีมาก
จริงเหรอ
เออเลียนแบบฉันทุกอย่างเลยชุดก็เหมือนกัน
ยัน
เออตรงผมก็คล้ายกัน
ตรงพร้อมกัน
จริง จริงถึงผู้ชายอ่ะนางก็ชอบผู้ชายคนเดียวกับผี
มันไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยนะ
ใช่รอยกันได้ของผีอะกำไหลมือนี่กำไหลมือนี่ก็ได้ของผีตรงมูก็ได้ของผีเลื่อยอย่างเดียวแหละนี่ตีมันแมวของผี
ปัว
เออ
จัดอยากได้เปรต
เอ
ว่าน้องตัวเองกันแล้วเออ
โรละไหม5 วันทุกตาย ชมจัมโบ้เลือดเจรอยเจ10 บาท5 วันทุกตาย
440
เออตัวเตะชุดในรอบปีมีเตนี่ตีเดียวใครอยากมีพัฒนาการด้านความสวยเหมือนโบเราเอ้ยเสียมากอุ้ยเจ็บจัง
นะ โอ้ตัว
กินเลยเนี่ยห่อใหญ่แบบนี้60 ซอง ผิวไส้นาสวยออร่าสร้างภูมิคุ้มกันตอนนี้ขายดีมาก
ประเด็นคือ440
โตมากคลิปนี้ลงจองเคยเพราะว่าได้เปิดเล่นไหน
ไอ้ฉันดิ
ไอเตอร์
ไอ้ฉันตาไอ้ฉันตา ฉัน
เจรอยเจทิปไม่แต่ว่า
ก็แล้วฉันจะไม่เอาพวกเธอ
ถ้าราคามากว่าเจรอยเจทิปมันแปลว่ามาชานะเพราะอันนี้เราให้แค่5 วันสิ้นเดือน
นี่ฉันก็ไอ้นี่ฉันจะไม่เอาพวกเธอ
เอาอีนี่
<laughs>